สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bakery Simulator นะครับผม ก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารหรือว่าชอบทำขนมแน่นอนครับ เพราะว่าเกมนี้นะฮะสามารถดาวน์โหลดฟรีนะฮะได้ทาง Steam นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันเป็นในแบบฉบับทดลองให้เล่นอยู่นะฮะหรือว่าแบบฉบับ demo นั่นเอง ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำการสาธิตวิธีการทำขนมปังให้ดูกันนะฮะซึ่งผมต้องบอกเลยว่าในอดีตชาติเนี่ยผมเคยเป็นเชฟกระทะเหล็กมาก่อนนะครับผมอ้าวถามว่าผมพูดเล่นไป ผมมาเคยอยู่ในซีซั่น0มาก่อนนะครับเชฟกระทะเหล็กอ่ะผมอ่ะเคยทำอาหารให้กับเชฟคุณโอเชฟอะไรวะ เชฟพี่มันเขาชื่ออะไรวะเชฟ ช่างเหอะนะฮะผมจำชื่อเขาไม่ได้นะฮะแต่ว่าผมเคยทำอาหารในเชฟกระทะเหล็กซีซั่นแรกเลยนะฮะก็คือซีซั่น0นะครับผมนั่นแหละผมก็พอมีความเชี่ยวชาญในการทำขนมมาพอสมควรนะซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำขนมกันให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะผมมาไปเริ่มกันเลย มาครับอันนี้เขาก็จะเป็นการบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ร้านเบเกอรี่ของเรานะครับนี่เป็นการทำงานครั้งแรกของเราเขาก็จะมาทำการสอนวิธีการทำขนมให้เราได้ดูกันก่อนนะฮะมาเดี๋ยวผมจะทำตามสูตรเขาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวรอบ2ผมจะใช้สูตรของผมเองฮะบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องชอบแน่โอเคมาแล้วไงต่อเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เขาส่งเข้ามานะครับผมก็ลูกค้าเราต้องการเบเกอรี่หรือว่าต้องการขนมปัง2ชิ้นนะครับผมโอเคเรารับงานนี้นะฮะกด confirm ไปเลยมา แล้วไงต่อเนี่ยโอเคสิ่งที่เราจะทำก็คือขนมปังนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่เราจะต้องผสมนั่นเองก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะมีทั้งนมน้ำตาลยีสต์น้ำแล้วก็แป้งขนมปังด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าวิธีการทำเนี่ยเขาเอามาจากในเหมือนในชีวิตจริงเลยนะเราสามารถเอาไปทำได้เลยนะฮะเนี่ยดูสิมีแบบว่าวิธีขั้นตอนการทำแบบละเอียดยิบเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะให้เราหยิบชามขึ้นมาแล้วก็มาที่ส่วนผสมของเราดูส่วนผสมของเรานะฮะว่าต้องการเท่าไหร่ก็จะมีแป้ง แป้งขนมปังนะฮะแล้วก็น้ำโอเคเดี๋ยวเราใส่น้ำไปก่อน ปั๊บเต็มนะฮะต่อมาใส่นมลงไป แล้วก็ใส่แป้งยีสต์นะฮะเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลไหนวะอ๋อนี่น้ำตาลเย่ แล้วก็ อ้าว เอ้า หมดเหรอแป้งหมดฮะผมแต่ไม่เป็นไรแป้งหมดไม่เป็นไรฮะเรายังมีเงินทุนในการซื้อแป้งมาเข้าครัวอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราทำการซื้อแป้งมาก่อนตอนนี้แป้งกำลังขาดในห้องครัวนะครับผมเราต้องการซื้อแป้งมาก็ปรากฏไปที่ R เลยนะฮะต้องการซื้อแป้งจำนวนเท่านี้นะฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ2บาทนะ ไม่ได้2 บาทนะฮะแต่ผมตีเป็นเงินต่างประเทศเนี่ยผมตีไม่ราคาไม่ออกว่ามันตีเท่าไหร่แต่ประมาณเอาผมขอพูดเป็นเงินไทยแล้วกันประมาณ2 บาทนะฮะซึ่งแป้งนี้ก็ประมาณ2 บาทด้วยกันนะฮะก็ซื้อไปเลยตามนี้นะครับผมเย้ตกลง ตอนนี้แป้งเราก็เข้าครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่แป้งลงไปเลยปั๊บ เต็มเรียบร้อยครับผมจากนั้นให้เราทำการวางส่วนผสมที่เราผสมเนี้ยทำการ mix ในชามให้มันเข้ากันนะฮะผมก็คือเอามาปั่นนั่นเองจัดไปจากนั้นเราก็รอสักพลักหนึ่งนะครับผม ระหว่างนี้ก็ รอวิธีดูวิธีการปั่นของเขาไป มันจะเป็นการปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าด้วยกันนะครับผมเราจะได้แบบว่าไม่ต้องเอาที่ตีไข่ปกตินะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องปั่นใช่ไหมเราก็จะใช้ที่ตีไข่เนี่ย ตีพวกแป้งหรือส่วนผสมเนี่ยในชามให้มันเข้ากันแทนแต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องนี้นะครับผมเราจะสามารถปั่นได้แบบว่าไม่ต้องเปลืองแรงเลยนะครับผมถ้าโทรสั่งเข้ามาตอนนี้ลดเหลือแค่999 บาทไม่ใช่เรียบร้อยแล้วโอเคปิดเลยฮะมาจากนั้นก็เอาส่วนผสมลงมาในชามนะครับผมมา แล้วก็ไงต่อวะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมที่มิกลงกันเสร็จแล้วไปวางในถาดอ๋อถาดนี้นะฮะโอเค มาปั๊บ เอา มันอีกอันนึงไม่ใช่เหรออ๋อลืมไปต้องหั่นนะฮะต้องหั่นก่อนลืมโทษที โอเคครับผมมาหั่นเลย โอ้ต้องกด spacebar ให้มันโดนตามจังหวะนะครับผม ปั๊บเราต้องการแค่2ชิ้นพอ2ชิ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการนวดแป้ง โอเคอันนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่ หมุนให้มันตรงตามจังหวะ ให้มันเต็มตามสีของมันอ้าวผิดโทษทีโอเคยังไงวะเนี่ยโอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้แป้งมา2ชิ้นแล้วนะฮะจากนั้นก็หยิบแป้งมาแล้วก็เอามาใส่ถาดเลย เพื่อขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปทำการอบนั่นเองนะครับผมได้แล้วเดี๋ยวเรามาอบเข้าเลยนะครับผมไปปิด จากนั้นเราเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วทีนี้เราจะมาทำการจับเวลาซึ่งเวลาในการอบก็จะประมาณ 25-40 นาทีเหรอ ประมาณนั้นนะฮะไป ปั๊บ รอสักครู่ เสร็จยังวะ ได้ที่ยังเนี่ยอ๋อได้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลย Here we go ทีนี้เราก็ได้ขนมปังสุดพิเศษของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นเราก็มาใส่ถาดเลยใส่กล่องไม่ใช่ผิดใส่กล่องไม่ใช่ใส่ถาด แล้วก็โอเคเขาเก็บเมนูเรียบร้อยแสดงว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะเราทำขนมปังที่ลูกค้าสั่งได้2ชิ้นแล้ว จากนั้นเราก็วางถาดดิวางดิวางตรงนี้แม่งเลย จากนั้นก็ เอาไปส่งให้ลูกค้านะครับผม Let's go วู้ฮู้ นี่ผมบอกเลยว่าเกมนี้เขาละเอียดมากเลยนะเพราะว่าเราทำขนมปังเสร็จแล้วเราก็ต้องขับรถไปส่งให้ถึงมือลูกค้าด้วยโอเคครับผมที่หมายของเราก็ตามจุดสีแดงในแผนที่เลยนะฮะไป let's go ไปฮะไปฮะอันนี้เราก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะต้องไปส่งให้ถึงมือลูกค้าตามอ้าว ไปทางลัดก็ไม่ได้โอ้โหมันบล็อกทางเอาไว้ว่า เวนเอ้ยนึกว่าจะเหมือนใน GTA ตาเฮ้ยเสียงไซเรนเสียงไซเรนตำรวจเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับใจเย็นๆเสียงไซเรนตำรวจมาจากไหนวะ โอเคครับผมมาถึงที่หมายแล้ว อยู่ตรงนี้นะฮะร้านที่เขาสั่งเรามา ตามในออเดอร์ที่เขาติดภาพไว้เลยนะฮะก็ร้านนี้เลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เลยโทษทีโทษทีเลยที่จอดเลยที่จอด มันจอดไม่เป็นระเบียบโอ้โหกูโอเคได้ ลูกค้าคือพระเจ้าโอเค มาได้ยังอ่ะ กดเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็ได้แล้ว ถึงมือลูกค้าเรียบร้อยนะฮะ Congratulations คุณได้ทำการทำขนมปังให้ถึงมือลูกค้ารายแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะฮะถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะฮะขอให้ในวันข้างหน้าคุณทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆขอให้โชคดีนะฮะโอเคขอบคุณครับ ทีนี้เราก็ทำขนมปังล็อตแรกรายแรกแล้วก็ออเดอร์แรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือขนมปังสูตร Bakery Simulator แต่ผมอ่ะ มันยังไม่จบ ผมจะมาทำ เบเกอรี่สูตรของผมบ้าง <laughs> ฮ่าฮ่ามาครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาลองทำขนมปังในสูตรฝีมือผมบ้างนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยผมทำมาตอนอยู่สมัยโรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็ชอบนะชอบขนมปังที่ผมทำอ่ะเพื่อนกัดเข้าไปคำแรกเลยอ่ะฟันแตกก็มาเดี๋ยวลองมาทำดูก่อนดีกว่านะฮะ ในรอบนี้ออเดอร์ที่เขาสั่งมานะก็คือมีขนมปัง1ชิ้นเขาต้องการขนมปังแค่ชิ้นเดียวเองเหรอแล้วสั่งมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ขนมปังแค่ชิ้นเดียวโอ้โหได้เลยได้ มาเลยก็อันดับแรกตามเราเก็บไปดีกว่าเราไม่ต้องใช้นะฮะอันนี้สูตรของผมเลยเราใส่แป้งยีสต์นะฮะไปประมาณ2ช้อนนะ2ช้อนชา จากนั้นเราจะใส่นมประมาณ1ช้อนใหญ่นะผม2ดีกว่าขอ3แล้วกัน4 4 4เฮ้ยไหนๆก็4แล้วเอา5แม่งไปเลยนะต่อไปก็น้ำสัก2ช้อนพอครับผมแล้วก็น้ำมันพืชเอาแบบช้อนใหญ่เลยนะแต่แค่ช้อนเดียวพอเพราะเดี๋ยวคนกินมันเลี่ยนนะฮะโอเคต่อมาก็แป้งไป1โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคใส่เตา หมุน จากนี้ก็รออย่างนี้ก็ปั่นนะฮะผมให้ส่วนผสมที่เราได้ทำการผสมไปมันเข้ากันนะฮะ ก็มีประมาณนี้เลยไอเมนูข้างๆนี้คุณผู้ชมอย่าไปดูนะฮะอย่าไปดูมันนะปิดไปได้เลยอันนี้เป็นเมนูส่วนตัวของผมเลยนะผมบอกเลยคุณผู้ชมหลายคนต้องชอบแน่ๆเต็มโอเคครับผมป่ะปิดเลยพอและแค่นี้แหละจากนั้นเราก็ส่วนผสมเนี่ยที่เราทำการได้มิกรวมกันมาใส่ชามนะครับผม โอเคจากนั้นก็ปะเป็นไงล่ะเห็นไหมมันจะดูใหญ่ๆนะผมแต่มันเป็นขนมปังสูตรที่บอกเลยว่าหลายคนเนี้ยสักครั้งในชีวิตต้องได้ลองกินฝีมือผมนะฮะบอกเลยว่าอร่อยเหาะ เหาะแน่ ไม่ได้เหาะไหนนะเหาะขึ้นสวรรค์แน่โอเคมาจัดไป หั่น โอเค ปั๊บ ปั๊บจากนั้นเราก็มาทำการนวดมันนะครับผมเอานวดผิดโทษทีเหลือเวลาอีกแค่5 นาทีครับผมเร่งมือหน่อยครับได้เลยครับผมครับเชฟแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆ ได้แล้วจากนั้นก็เอามาใส่ชามไอ้ใส่ถาดผู้ผิดชามพ่อมึงดิใส่ชามนะฮะใส่ชามชาด ถาดไม่ใช่ชาบ จากนั้นก็ใส่เตาเลยนะจากนั้นก็กด มาเร่งเครื่องหน่อย บูสต์นะฮะบูสต์ให้มันแบบว่าความร้อนมันเพิ่มให้มันแบบว่ารวดเร็วทันใจหน่อยโอเคระหว่างนี้เราก็จะมารอขนมปังอบให้มันเสร็จก่อนนะฮะ อบนานไปหน่อยเดี๋ยว ยังไงเนี่ยปั๊บโอ้เป็นไงฮะขนมปังที่ผมทำบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนเป็นไงสูตรใหม่บอกแล้วคุณผู้ชมต้องตะลึงแน่ๆนะฮะถึงมันจะเป็นแบบไฟลุกติดไฟแบบนี้แต่มันคือบราวนี่นะฮะมันไม่ใช่ขนมปังไหม้นะฮะคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิด อ้าวใส่ไม่ได้ มันไม่ตรงตามเมนูที่ลูกค้าสั่ง นะฮะก็เมนูนี้เสียเลย โอเคครับถึงลูกค้าเขาจะไม่ต้องการเมนูนี้แต่ไม่เป็นไรฮะผมก็ขอมอบเมนูนี้ให้กับคุณผู้ชมนะฮะเอาไปทำกันที่บ้านได้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเมนูนี้ผมขอตั้งชื่อว่าบราวนี่ดำดำนะครับผมบอกได้ว่าอร่อยแน่นอนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับทางช่อง Foxtail Gaming กันด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย ไม่เลยสิครับไม่เลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยโอเคหลบวู้ yeah โอเคฮะ มาต่อยังไง หลบโอเควู้ฮู้ โอเคโอ้โหจัดการพูดด้วยกันด้วยอ่ะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากดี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  จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนไม่ต้องเปลืองกระสุน